หกสิบหกกิโลกรัมครับคู่นี้ อ่ะสดแน่นอนครับอยู่ที่นักมวยจาก
หรือว่าเก๋าจากคู่สดครับ
อืม
เพชรไวลิน จิ้มลำตัวอ้าวโอ้โหมีอัปเปอ้ร์คัตโอ้โห
โอ ยโอ้ยโอ้ย สะดุ้งครับ เดินขู่เลยครับก้องวิมุต
เดินเต็มฝ่าเท้าจริงๆครับไล่เข้าไปโอ้โหแต่ว่าตอนนี้มาแล้วครับหมัดของเพชรไวลิน
โอ้ย โอ้ยฟันศอก
แม่ขู่น้องอย่างนี้น้องกลัวหรือเปล่าครับน้องจะใจฝ่อหรือเปล่า
ซ้ายทีขวาทีครับ อย่าอยู่ในมุมอับครับ อืมดูครับตั้งใจมาสับจริงๆครับ
ใส่ความเก๋าอย่างแท้จริงเลยครับ กองวิมุตติก่อแสงจันทร์ โอ้โหไม่รู้จะกันตรงไหนก่อนเลยครับเพชรไวลิน
และต้องถามว่าลูกไหนที่ออกเบาๆบ้างนะครับโอ้
สับล่างอีกโอ
โอ้ยโอ้ย้
ย
เจ็บไปหมดแล้วครับร้าวรานไปทั้งร่างเลยครับโอ้ยยางจะแตกหรือเปล่าครับแม่ต้องคว้าเอวก่อนเลยครับ
ยังไม่นับนะครับ ต้องประคองตู้ให้พ้นยกแรกก่อนครับเพชรไวลิน
มาครับสังเวียนนี้ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาจับยกแม่ สับล่างอีกแล้วครับ
โอ้
โอ้ยอาวุธของกอง
ย
ทั้งต้นขาทั้งชายโครงทั้งหน้า
สับล่างอีก
ดูน้ำหนักเหมือนจะเบาลงไปเยอะครับทางด้านของเทพไวรินโอ้โห แฟนๆสังเกตดูครับก้องวิมุตตินี่ออกไม่มีเบาๆเลยนะครับแต่ละลูกโอ้โหดูครับโอ้ย
ต้องวนออกครับ โอ้เจอศอกครับสับเข้าไป
แม่เจ็บแทนนะครับอ้าหมุนครับ แม่รับประทานอะไรเข้าไปแข็งแกร่งมากครับ หน้าตานี่ไม่มีรอยปริรอยแตกเลยนะครับ
อ่านทางออกหมด
อย่างว่าครับประสบการณ์ในโชค
โอ้ยลากมาเสียบอัดเข้าไปครับ
แม่อย่างกลางมือกลางไม้ครับ ประมาณว่าน้ำหนักอาวุธ
แม่จะดึงศอกกลับครับไม่ อาศัยยิ่งหนึ่งสองอยู่วงนอกแล้วครับ ไม่แล้ว นี่เป็นมวยไทยนะครับไม่ใช่มวยคาดเชือกใช้ศีรษะไม่ได้ โอ้โห
พยายามจะดิ้นครับฤาษีบทยาครับเอาอย่าผ่อนนะครับก้องวิมุตติ แฟนๆหันไปเชียร์นะมาพยายามจะฮึดขึ้นมาครับ อ้าวอ้าวเตะเบิ้ลใช่เลยครับนี่ครับ เอาคืนบ้างครับเตะซ้ายเตะซ้าย สี่ห้าเมตรเอา เมียนมาเดินเข้ามาหูซ้ายแล้ว แม่ไม่ยอมครับเทศไวลิน
และเป็นจอมเก่าครับก้องวิมุตติกอแสงจันทร์เอาชนะคะแนนเทชไวลินจากเมียนมาไป